วันนี้ซื้อตั๋วมานะครับมุ่งหน้า เคหะสมุทรปราการนะครับ นี่คือวิวบน ชานชาลา ที่1นี่นะครับไปเคหะ
แถมเครื่องหยดทำงานทันทีอย่างเพลินใจ
ไปนี่เลยนะครับ
พร้อมล้างทำความสะอาด
E23 เลย
แถมยังจัดการ
จาก
ด้วย ถ้า
นี่นะครับ
เจ้านายแฮปปี้
สยาม
Handle Your Pet
ครับนับ E1 ที่ชิดลม ไปลง E23 เลยเคหะ อันนี้คือวิว ของชานชาลาที่1คนไม่เยอะ จะให้ดูชานชาลาที่3นะ ที่มุ่งหน้าสีลม นั่นแหละครับคนจะเยอะกว่า ครับคนรอรถไฟ สีลมเยอะกว่าครับรอ รถไฟ ไปสีลมเยอะกว่า ชานชาลาที่3นะครับรถไฟ มุ่งหน้า บางหว้า ไปบนถนนสีลม นะครับ ส่วนชานชาลาที่1รถไฟมุ่งหน้าเคหะ ไปสมุทรปราการ ให้ดูวิว บนสถานีสยามณเวลานี้นะครับ สี่ทุ่ม 45
กำลังมองหาครีมบ้านสำหรับผิวแพ้ง่ายอยู่หรือเปล่า
ให้ดูวิวเป็นวงกลมไปเลย
วิตามินB5 ปราศจากสารเคมีที่
ได้ยินเสียง รถไฟมาแล้วครับแต่ฝั่งไหน ออกมาอยู่ สถานีชั้น2นะครับข้างบนได้ยินเสียงแต่อยู่ชั้นบน รถไฟมุ่งหน้าบางหว้าเข้ามาก่อนครับ เข้ามาก่อน รถไฟมุ่งหน้าบางหว้า สายสีลมเข้ามาก่อน เพราะนั้น รถไฟที่มุ่งหน้าเคหะรอต่อไป ก็มีคนมาเติมนะครับ จากชานชาลาที่3ก็มาเติมชานชาลาที่1รถไฟมุ่งหน้าเคหะ มาแล้วครับ มาแล้ว ผมก็จะไปขบวนนี้แหละ รถไฟขบวนนี้
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงหรือราวขณะเดินทาง
และนี่คือ
ขอบคุณค่ะ
วิวใน ตู้โดยสารนะครับ
Attention! Please move inside the train away from door.
รถไฟ นี่คืออีกด้านหนึ่งครับ ก็เดินทาง ขึ้นรถไฟไปด้วยกันนะครับสมุทรปราการ
สถานีต่อไปชิดลม Next station ชิดลม
นะครับขึ้นจากสยามมานะครับตอนนี้ก็คือมาถึง สถานีปลายทางสุดท้ายเลยครับที่สถานีเคหะ มีรถจอดคู่กันอยู่เลย หมอชิดเคหะ สองขบวนคู่กัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งครับใช้เวลา 45 นาทีจากสยามมา ที่สถานีปลายทางเคหะ จะรอให้ขบวน เคลื่อนออกไปนะขบวนได้เคลื่อนออกไปแล้วนะ ขบวนที่ผมมาออกไปแล้ว สถานีสุดท้ายเนี่ย จะมีทางลงเป็นบันไดเลื่อนนะ แต่สถานีเคหะเนี่ย อันนี้รถที่มาออกไปแล้วอันนี้ก็เหลือรถที่กำลังจะมุ่งหน้าหมอชิต เนี่ยสถานีสุดท้ายเนี่ยมาก็จะมีทางลงเป็นบันไดเลื่อนนะ มาถึงดึกๆสถานีเคหะก็มีพี่ที่แท็กซี่นะครับ กับพี่สองแถว36รอบริการอยู่นะ ก็ถ้าใคร ไม่เคยมานานๆมานะครับ นี่นะ ก็มีรถ สองแถวกับแท็กซี่บริการอยู่แล้ว แผนที่บริเวณสถานี นะครับมีลานจอดรถใหญ่ที่สำคัญนี่ที่ใหญ่ ไปไหนต่อได้ นี่นะครับ ไปเมืองโบราณสมุทรปราการไปต่อได้ครับทางออกที่3ส่วนมาถึงแล้วนะครับบัตรก็ต้องคืน ก็ออกสถานีเรียบร้อยครับ